ลายตา เพราะว่าจะเป็นเขียวก็จะเป็นหลักสีเหลืองก็น่าจะเป็นเต็มตา
สูตรใครทำนะครับพี่น้อง
แล้วแต่เลยว่าใครชอบสีอะไรอ่ะหรือจะเป็น
ใครทำครับ
purple แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะ
น้องอ้นน่ะ
ใช่ค่ะบอกแล้วว่าสวยทุกสีจริงๆแต่ที่
คนไหนครับ
คนที่พูดอยู่นั่นแหละ
สำคัญคือฟังก์ชันของเขานั่นเองต้องบอกว่าครบครันจริงๆด้วยหน้าจอ
อ๋อโอเคครับ อร่อยไหมกินดูยัง
หน้าจอใหญ่มากนะ
ฝีมือน้องอ้น
7.2 นิ้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเวลาคุณเล่นอะไรมันจะ
เดี๋ยวจะลองดู
ชิมดูเลย
เต็มตามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอาหน้าจอใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมาเล่น
ดูก่อน
2 แอปพร้อมๆกันในหน้าจอเดียว
ฝีมือน้องอ้นครับเนี่ย
ค่ะ
นี่ดูใกล้ๆเลย
เดี๋ยวจะลองดู
ตามากกว่าอื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
ดู
เดี๋ยว
คุณอยากจะดู YouTube ไปด้วยหาข้อมูลไปด้วย อันนี้รองรับได้ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้น Smart ก็ยังมีให้กับคุณ
อร่อยไหมครับ
Face ID ก็มีให้กับคุณแล้วตัวนี้คือครบเลย
ท่านผู้ชมครับ
สเปคก็แรง แรม4 กิก ROM 64 กิก คือเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือความครบครันและตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆค่ะ
มัน หอม
ค่ะหลายคนใช้งานตลอดทั้ง
อร่อย
แล้วก็
วันแล้วนะคะกลัวแบตหมดไม่ต้องกลัวเลย
ใส่เครื่องปรุง
หรือว่าแบตหมดเนี่ยพก power bank ที่เราให้
นี่
อร่อยมากครับ
ไปนะคะออกนอกบ้านได้เลยเราให้เยอะเลยนะ 14,400 มิลลิแอมป์ขออนุญาตคลาสสีไปให้นะคะ นี่คือคุณได้ฟรีไปเลยนะคะ
อร่อยจริง
ซึ่งแบตในตัวเครื่องก็เยอะแล้วนะ
นี่ดู
ลอง
ไข่ใกล้ๆ
3,800 ได้ power bank ไปฟรีอีกนะคะ
แล้วก็ดูวิธีการทอดนะเนี่ยเห็นไหมฟังเสียงก็รู้เลย
แล้วยังมี ของแถมอย่างอื่นที่ให้คุณไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครอยากได้จัดโปรสุดพิเศษให้คุณไปเลยรับรองว่าคุ้มที่สุดเลยนะคะ
เนี่ยฟังเสียงก็รู้เลยครับ
กับโอนารุ่น V11 King นั่นเองค่ะ
มันพอดี
มีสีให้เลือกนะคะ เป็นแบบ King Series ซึ่งต้องบอกว่าของจริงสวยทุกสีมากๆเลย
พอดีกับ
ไข่
ลองเลือกดูนะคะว่าชอบสีไหนมี blue red green แล้วก็ purple ค่ะ
ไข่
ราคาปกติค่ะเครื่องละ
พอดีกับเครื่องปรุงพอดีกับ
3,990 บาทค่ะแถมฟรีไปเลยกับ Power Gift Set ค่ะเอาไปเลย
พี่น้อง
5 ชิ้นนี้มูลค่า
นะ
990 บาท
เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องดู
ได้ฟรีไปหมดนี่เลยไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มเลยนะคะ ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดนี้แล้วปกติต้องจ่ายอยู่ที่ 4,980 บาท แต่วันนี้ค่ะ
มีกระเทียม
รุ่นใหม่สุดพิเศษเอาไปเลยราคาสุดคุ้มจ่ายเพียงแค่
เทียม
2,250 บาทเท่านั้น รับประกันอีก
ข้าว
1 ปีเต็มด้วยนะคะคุ้มที่สุดเลย
กินให้หมดนะฝีมือ
แต่ว่าต้องรีบนะคะ เพราะว่า King Series ของเรามีจำกัดจริงๆ
นะ
สีละ
หมดเลยครับ
300 เครื่องเท่านั้นหมดแล้วก็คือหมดเลย
แถมสองจานเลย
ทำสองจานเลยเหรอ
ไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสีในใจเป็นสีอะไรก็ต้องรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเรานะ เบอร์นี้เลยค่ะ 02 351 8000 ค่ะ
ไหนช่วยเยี่ยมให้ดูหน่อย
ฝีมือน้องอ้น อร่อย
ดูหน้าใกล้ๆนะ นี่ นี่
เนี่ยครับ เนี่ย
มีคนทำ
ฝีมือคนตำ ไ
ดู
ข่เจียว
ใส่กระเทียมหอม
ใส่เทียม ปรุงรสดูครับนะ ไม่ได้โม้ สุดยอด ยกนิ้วให้เลยสุดยอด เดี๋ยว ขอกินก่อนนะครับพี่น้อง ขอกินก่อน เพราะว่าอร่อยมาก แค่นี้ก่อนนะครับ
หยุดไม่ไหวเลย
หยุดไม่ไหวครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
สุดยอดจริงๆ
โอโมน่า